สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม มื้อนี้ผมกับน้องโอปอก็มาที่สวนนะครับครับสำหรับในมื้อนี้ก็จะพา พี่ๆน้องๆนะครับมาเก็บผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งก็ พอเก็บแล้วครับบางมองนะครับ ครับมองนี้ก็บ่ค่อยงามพี่น้องคือ ที่โพด กับใบก็บ่ค่อยใหญ่นะครับครับอย่างมองนี้ก็ นี่ครับห้างเพิ่นก็จะต้นใหญ่ต้นอวบนะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าพอกินนะครับมื้อนี้ก็จะเอา ไปพัดนะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกะมื้อนี้ก็มาเก็บกันเลยพี่น้อง ครับเก็บไปพอจะได้พัดละครับพี่น้องประมาณจักโลนึง ก็จะเก็บไปประมาณนึงแหละครับกะว่าพัดนึงแหละครับพี่น้อง ก็จะประมาณสักโลนึงพี่น้องเลย ก็หญ้าหลายพี่น้องนี่ครับหญ้าชนิดนี้นี่คือเนี่ยนะครับ ตัวนี้นี่จะเป็นตัว ดึงอาหารไปหลายพี่น้องเฮ็ดให้ผักบุ้งบ่ค่อยเจริญเติบโตนะครับ แต่หมองนี้ก็ถือว่าดีอยู่พี่น้อง หมองนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่พอได้อยู่ พอได้กินอยู่ครับ แต่ว่าหญ้าหลายคัก
ลกน้ำ
ฮะ
ลกน้ำ
<laughs> โอ้ปออยากลกเดี๋ยว
เห็นมัน
ลกคือพ่อนี่ด้าจับตำๆเนี่ย
จ้า
เนี่ยมันจะได้เห็นบ่นี่จะมีนี่พร้อม กินในเบิดแล้วล่ะ เอาไปล้าง
แต่มันสิหมดก่อน
เนี่ย โอ้ เนี่ยมือหนึ่งถ้าจับไว้จังสิอีกมือหนึ่งจังสิ จับตำๆเนี่ยตำๆแล้วก็ซิดเลยซิดขี้ดินออกเลย เนี่ย สลัด สั้นๆ เอามือจับไว้แบบนี้โอเคเฮ็ดให้มันทะมักทะแมง นั่นล่ะ พี่น้อง จะ ได้กินแล้วเด้อพี่น้องเด้อผักบุ้งพี่น้อง ก็จะ
ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มากโอเค ก็เอาไปประมาณจักหน่อยนึงละครับประมาณสักโลนึง ไปพอได้กินพี่น้อง ครับก็เดี๋ยววันเสาร์นะครับวันหยุดก็เดี๋ยว จะเก็บแล้วก็ให้โอปอไปขายเนาะ กล้าขายป่ะเนาะนี่เนาะไหมครับ
กล้าจ้า
กล้าขาย <laughs> ครับผม ส่งตามร้านละครับพี่น้องร้านก๋วยเตี๋ยวแน่ร้านหมูกระทะนะครับ ร้านค้า ที่รู้จักกันนะครับพี่น้อง ก็บ่ได้หวังว่าจะขายเอาเงินนะครับเฮาแค่ว่าปลูกแล้วขอให้ได้เอาไปเฮ็ดกับข้าวเนี่ยจักหน่อยนะครับพี่น้องแค่นั้นแหละครับ เอาโอเคว่าล่ะพอละมั้ง
เอาอีก
เอาให้ป้านำบ่
จ้าอุ้ย
เก็บไปบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ใส่ดูหลายไป ทั้งปุ่นเด้ ผักบุ้งก็บ่ค่อยงาม 100% นะครับพี่น้องก็จะมีแมงอยู่ครับนี่
50เต็ม50คันหนูให้
นี่ครับ ก็ยังมีแมงอยู่ครับคือบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับบ่ได้ฉีดยากันแมลงฆ่าแมลงนะครับ นะครับก็ใกล้จะพอแล้วพี่น้อง เอาแค่เต็มก็พอแล้วนะครับ <laughs> เอาละปะพอแล้วหลายแล้วครับ2 โลแล้วเนี่ย
ไปล่างกันจ้า
ไปล่างพี่น้องอีลาหอบไปทั้งเบิดเลย ครับหอบไปทั้งหมดเลยโอเค ครับก็พอได้กินพี่น้อง นี่ครับพี่น้องก็ ล่างเบื้องต้นพี่น้อง โอเค จะไปล่างอยู่บ้านเฮาอีกทีนึง เอากำน้อยๆก็ได้ละ ครับพี่น้องก็ ผักบุ้งปลูกเองเก็บเองกินเองพี่น้อง บ่ได้ขายบ่เป็นหยัง โอ้เก่งมากเก่งมาก
ต้องกำใหญ่ๆแน่จ้าเดี๋ยวสิหมดเวลาก่อน
<laughs> จะคำก่อนมาดิ นั่นน่ะโอ้ขี้ดินหลาย หยอกหยอกจังหน่อยได้อล่ะ ครับมื้อนี้ก็ได้ผักบุ้งแล้วครับพี่น้องครับไปพ้อกันอยู่ตอนเฮ็ดเลยครับพี่น้องครับ
กินผักบุ้งกับนางปลาแล้วจ้า
เอาครับผมแซ่บๆเด้อพี่น้องมื้อนี้กินน้ำกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็เก็บผักบุ้งมาแล้วก็ได้มาเฮ็ดนะครับพี่น้องก็มื้อนี้ก็จะผัดแบบง่ายๆ ครับมื้อนี้ก็ทอดหมูไว้ก่อนพี่น้อง เก็บมาก็ได้ประมาณโลนึงพี่น้อง ครับได้หลายเติบอยู่ เบิ่งก็ส่งหลายพี่น้องพ่อเอาไปสั่งแท้ๆโลนึง ก็ครึ่งหนึ่งพอดีแล้วพี่น้อง อีกครึ่งหนึ่งก็เอาไว้นะครับ ครับมื้อนี้เพิ่นจะปรุงไปเลยพี่น้องใส่เครื่องไปเลย พอบักพริก2 เม็ดพอ <laughs> ใส่เครื่องปรุงพี่น้อง
ใส่เครื่องพอได้จ้ะ
ครับ
เพื่อสิว่าได้ผัดโดนเนาะ
ครับใส่เครื่องปรุง
น้ำมันหอยเยอะๆเพราะว่าแซ่บไง
คนไปน้ำกันเลยครับพี่น้อง
ซีอิ๊วขาวเนาะ ซีอิ๊วขาว
ภูเขาทอง โอ้ซิมน้ำมันหอยบัดนี้แม่
อร่อย
<laughs> แซ่บแล้วเพิ่นว่า ครับก็รสดีจักหน่อยพี่น้อง
น้ำตาล
ครับกับพ่ท่านได้เฮ็ดครับแต่ว่าแผนกซิมหมูสิเบิดแล้วครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ใส่กระทะใหญ่พี่น้องผัดผักบุ้งหลาย
นี่ก็จะเทใส่เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะนี่
หมูจักอยู่ไสโอ้มีอยู่มีอยู่ ว่าแต่บ่มีหมูพี่น้องเลย
นี่น้ำตาลอีกนิดนึง
เบอร์2เทียกับพ่อจ้ะ
พอละผักสุกเกินละ
ซิมไหมซิมไหมซิมไหมเติมน้ำตาลไปอีกมั้งนึงนะ
เอาซิมลูกซิม
เอาล่ะซิมซิมแต่น้ำก็พอแล้ว
นี่นั่นแหละ
เป็นยังไงแซ่บบ่
แซ่บจ้า
แซ่บคือเก่าพี่น้องโอ้เมนูมื้อนี้พี่น้อง
นี่จ้า
ผัดผักบุ้งนะครับพี่น้องมื้อนี้
ผักบุ้งใส่หมูจ้า
นี่ครับพี่น้องโอ้โห
กินน้ำกันได้จ้ากินข้าวแลงน้ำกันแซ่บๆจ้า
แซ่บหลายพี่น้องจานเดียวครับมื้อนี้อย่างเดียวอย่างเดียวก็อิ่มได้นะครับพี่น้อง
อากาศหนาวแล้ว
เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับต้องตักเขาไว้ให้เย็นจังหน่อยนะครับ <laughs> ตักฮ้อนหลายทุกคลิปเลยพี่น้องโอปอกิน
ปอกับปอแบบนี้ได้เหรอลูก เป่าสิเออเอาขึ้นมาหนูกับเป่าแบบนี้
เป่าดีๆเป่าดีๆโอเคครับผมในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับมื้อนี้ก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเก็บผักบุ้งมาเฮ็ดกับข้าวตอนแลงพี่น้องขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมให้กำลังแรงใจนะครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับกินน้ำกันเด้อจ้าก็ <laughs> กินน้ำกันเด้อพี่น้องกินต่อพี่น้อง แซ่บๆผัดผัก เอิ้นพ่อเอิ้นแม่นี่ละ
มากินน้ำนางโอปอได้จ้า
ครับ แซ่บหลายครับมื้ออื่นต้องมีเมนูนี้ครับผม
<laughs> เมนูใดแซ่บต้องซ้ำจ้ะ